สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่13ครับ
เดือนอะไรครับ
เดือนกุมภาพันธ์ครับ
ปีอะไรครับ 2500
65ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ วัดทอง
วัดทองบวน
วัดทองบน พระรม 3นะครับ เรามาให้อาหารปลากันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเราก็มีไปไหว้พระด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชอบไหมครับ
ครับ
ไปไหนเนี่ย ระวังนะ ลงไปนี่ปลาตอดเลยนะ
วันนี้เรามากับใครบ้างครับ
อาทอง
อากงอยู่ไหนครับ
แล้ว
อ๋อ
นี่
อากงอยู่นู่น
ของแม่นะ
กงเคยมาที่นี่ไหมครับ อ๋อชอบไหมครับมาให้อาหารปลา ลมเย็นไหมครับ ครับนี่อากงมีเสบียงตุนไว้ให้ปลานะครับอีกก้อนหนึ่ง ปลาที่นี่เยอะนะครับปลากับนกจะเยอะนะครับ เอามาด้านนี้กันต่อครับดูเด็กน้อย
ง่าย สองส่วน
โอ้ชอบเสียงอย่างนี้มาก
งั้นหนูใช้แบบนี้เลย
ใกล้ชิดธรรมชาตินะครับโอ้ วันนี้แดดดีนะครับ แต่มีต้นไม้ช่วยนะครับต้นไม้ช่วย
ไม่ชอบเสียงแบบนี้เหรอ
นี่ครับ
แม่ชอบเสียงที่มันแบบตุ๊ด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 
บริเวณ วัดนะครับ
โอ้ไกลถึงนู่นเลย
ไกลไปปลาอยู่ตรงนี้ ให้แม่อีกเดี๋ยวแม่ไปซื้อแม่ใหม่
โอเคถ้างั้นหนูจะไปทางเอาเลยนะ
เออ ฉีกอย่างนี้ก่อนเนี่ยแบบอย่างนี้นะให้มันใหญ่ๆ ใครดูนะใครดูนะ ดังไหมดังไหมอุ้ยต้องโฟกดังอ่ะ
โอ้ปลามาต่อนะครับถ้าโยนเป็นก้อนๆปลาจะมากันเยอะเลยนะครับ
ไม่ต้อง เป็นแบบนี้ครับ
ฮัลโหล ให้อ่านหากันนั่งลงฝุ่นมันเข้าตา ไม่จังหวัดมากมากแก่บ้าน แม่บอกว่าให้นั่งลงลมมันพัดมา
โอเค งั้นวันนี้ก็เป็นเพียงแค่นี้นะครับสวัสดี
ไม่ค่ะไหน
ถ่ายต่อฟ้าถ่ายต่อ
ครับ อ้าวถ่ายต่อแล้วครับ ลูกไม่ยอมให้จบนะครับ
มันได้คลิปวิดีโอกันอยู่
เอานั่งนวด
อ่า ค่ะ มันมีแต่ขนมปัง
นี่เดี๋ยวอยากให้ขนมปัง
ก็นี่ไง
โอเค
แดดมันร้อนไปหน่อยเนาะ
อืม
น่าจะมาตอนประมาณเที่ยงเที่ยงเนาะ
ใช่ตอนนี้มีต้นไม้ช่วยนะเนี่ย
เที่ยงแบบ
อืม
ให้แบบนี้เหรอ
ให้แม่ให้ได้ไหมนะ
แม่ต้องโยนทั้งคู่แม่
โยนอีกโยนอีกเร็วโยนอีกเร็วมันดึงนะ
ให้อีก แม่อยากให้อีก
ให้อีกไม่รู้มีเหลือหรือเปล่า
เร็วให้
อืมบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับ